One day I'll have what I want I want the whole world in the palm of my hand I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game A better than, better than

เอ็นเหี้ยกดไม่ค่อยติดปล้วปุ่มไม่เข้าไปหืี you ๋ยังตาไม่โดนประยะทั่นจาก เลนเป็นแพสตัวเบิร์ดเหมือนกลยวงวัววงวัวตัวเราก็เก่งไวเดสก็เก่งแต่ถ้ามันไม่ได้ปั่นกวเดอจบอ้าวแล้วมันไปไหนวะ เฮ้ยโอ้รีบ่อยังไงเรารีบ่อยองวะโดนน่าจะโดนเอสูตอนดยับอะรีเลือดบ่อย ถ้ <c oughs> ากับกูโยนนะสามมาสามต้องใจเย็นวะต่ร้อนจะตายเยอะนะตัวนี้ต้องรอเล่นไฟใหญ่ขี้ใจร้อนไปออกไม่ได้น่าจะหัวละสองสามที <c oughs> แล้วเดินแล้ววิ่งอกอกถ้ากับเราดึงได้อยู่สามตัวเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนก็จะรู้ว่ามันอยู่สามทั้งหมดนก็นเล่นได้ ความซ้ำนะจ๊ะยังไงแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออก The strong survive and the weak perish. Your เชียราดูกราเม็ดกราเม็ดคือยูน สกิลสองเป็นหมดวะพีพีอ่ะจริงนะเอาสกิลไไหหออสองเปิดอ่ะสองต้องมาก่อนนะคอมโบต้องครบิีอม่งเงอแม่ง นะนนโอ้ยเฮียมึงไปซูมใส่หน้าเขาแน่เลมึงด้วยวะเฮียไปเป็นซูมใส่หน้าเขาเฮียโดนฟสโก้ใส่หน้าเอาสกิลยัดหน้าไอ้ัวของพี่โเนะ่ะทันอยู่ ไปจริงอีซ you ี่จะเล่นน้อมีสกิลสองเลยถ้ามีสกิลสอนี่ขาดดาเมจขาดบาน ไอ้กูตายแล้วโถเฮียสงครามเฮียเหีมาก ที่เล็กเหรอวะที่ ทิ้งเงินเราสองร้อยบาทไปอื ทำแม่งนี่ที่อะไรแต่ไม่รู้ความนะอุ้ยแรงอย่งอี้นะไอ้เวรอ ไม่มีใครมาตอดฟรีนะเลยเฮียปล่อยกุช่วงเฮ้ยมันแรงวะติดขี้เหรอไอ้หยาทำไรไหนเฮ้ยเฮียดันป้อมหน่อยเว้ยดันเลนหน่อยอเว้ยมึงเอาไม่ไหวกับเวเลสอ่ะเอาดีๆียาไร โอ้โหเฮียไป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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยทำไปเล่นไปตอนกูอยู่ไม่มา yeah. ตอนกูไม่ตอนกูตายเล่นไอ้เ yeah. หี้ยงงงงจริง เป่ามนะเปล่ามไม่ไหวแล้วไอ้ยนันแบ,บกันเไรเยอะลอะครับต้องแนบมันไว้ไปตายดิเนี่ยเนอซีคิวเขาได้เปลี่ยบเอซีคิวเหมือนจะมีมีสี่สกิลอะมาแม่นี่นะหลอดอะ่ะไอ้ ไ,ไม่หยองเอาดาักไปเอา,อาเอ,าอ้ไอ้เอลสูจะตายหายเวลาจะไปเอลสูโด,น,ด,ดนตลอดไปหันห่วซููงไง อุงก็ตูให้มันไกลแต่ระยะมึงก็ไกลกว่าเพื่อนเขานี่งงจริงหนีดิไอ้ยเพื่อนไม่ตามด้วยรอรอเลือดบุรีก่อนไฟใหม่เดี๋ยวไฟใหม่ไปไหนวะเนี่ย ได้ฮนะเดี๋ยวจัดการยู่กันอยู่กันดูน,ดน,ดนี่ฮอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนล้อหลอกไปล้อหลอกไปหายดิโอ้โหเหี้ยมสวยรีกนรีลอกราเรอใส่เขียวเรีันเล่นเล่นแป๊บโอ้โหเหี้ย ไอ้ประมาณไม่ได้ตัวเรนมันมานะยกสก,กิลยกต้องพร้อมนี่สก,กิลสองไอตัวฮิกซี่อ่ะจริงจริงมันต้องล,อลอ่อ,าลอมาล่อมาพยายามล่อมาไปรอมาดิ นี่ตัดได้ตัวหนึ่งโอเฮแค่นั้นเฮียดูทรงละได้คาเฟ่สวยอยู่โอ้เฮียปุมไม่เนี่ยเฮียหรอแทงครบก่อนเดี๋ยวรู้ รัวแม่งเอซูม,มันบ้าซูมไปวะเฮียยิงธรรมดาก็ได้ไ <S <S เว้ยกเกมนี่ยมันไม่ซูมเยอะมันก็ยิงธรรมดาก็ได้นะออกของยิงธรรมดาเนียยืนค้ำให้มันยืนให้ได้มันไม่มีคนยิงอเฮียโบแต่ซูมเฮียมันจะทันกินเขาเนะ่ <S <S ยืนค้ำให้เป็นล้านนะมันม,มีตัวแบบตามอะ้าใจปะไอหย่บบา,ยานก็ไม่เคยอยู่ให้แบบอยู่โถมอ่ะยังไงก็ไหว อีโนอาตายอีกหมดแล้อยวามัน่นใจโอ้ยเหียโอ้ยเสียไปแล้วเนี่ยบ้าสู่มีอ่ะแตนตีเรารีไว้อยู่นะยี่สิบกวียานมาดิกูมาแล้วโอ้โหถัดถอยได้ยานถไปดิยานเอา เอาโกตุกเลยนะเนี่ยแต่คลิกที่ตายนะกูว่าเฮียมึงโซนลึกเกินโซนเป็นรวมเลยเย็เนเจนมันไปทำอะไรตรงนั้นมันงนะเฮียเขาบอกว่าโซนดาก,กันไม่ไปโซนเพื่อมันจะมีใครมามึงหามึงมัะงนะ เอออย่างไรก็คุ่มเอลไว้เดี๋ยววิเชิดให้ตรวตัวบตวต,ตายแค่นี้ก็ตายหมดแล้วเนะี่ยมันจะไหวกับพี่ได้ไงวะนะ้อง <Kill. S 1> เอาดัก แ้วยิ้มแค่นั้นแหละรีบจบเลยเฮียเดี๋ยวก่อนเกิดอีกรอสุดนะ <strong> มั่วแล้วกูมั่วแล้วเนี่ย อ้าทีมันเป็นงานมันก็ชิวแต่อัตรีไม่เป็นงานก็นรอ้อยัวโยนเล่นถ้าเล่นไฟเตอร์โรบนะมันจะมีอยู่สองตัวที่ถ้าไม่เก่งก็โยนเลยก็คืออาลินกับบอขาดนะ คือถ้าถ้ามหิวใจร้อนอะไม่ไม่ไม่เก่งก็โยนเลยะตายเยอะ,อะเออมี2ประเภทถ้าใจร้อนก็ตายยับไม่ต่ำกว่า5ทุกตาแต่ถ้าใจเย็นก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะตายน้อยหน่อยแต่ตาที่แล้วไอ้เพื่อนแบ่งแพ้ทุกเล่นเลยเล่นยากเลยจัด MVP ไปน้องไอ้มารู้มือไป